มะขามเทศ ปลูกในสวนเนี่ย สวนเฮามันจะมียุบมียา ขยะกิ๋นผลไม้ มะมันก้า มะเดื่อเนี่ย ผ่อมะเดื่อเนี่ย นะ อันนี้ก็ฮ้องมะเดื่อก็
เดื่อฝรั่ง
เออ นี่มะเดื่อฝรั่งนี่นะ เออ กันสุกมา ลำขนาดนั้น เปิ้นฮ้องว่ามะเดื่อฝรั่ง กิ๋นแล้วมีผลประโยชน์ อันนี้เปิ้นฮ้องสวนหยังก็ สวนยอม
สวนยอม สวนสะป๊ะสะเปด
สวนสะป๊ะสะเปด นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น นี่งาม นี่ก็ชมพู่อ่ะ
นี่ชมพู่อ่ะ
เออ นี่ก็หมดอ่ะ
ระวังมดส้มนะ
เดี๋ยวก็ชมพู่นี่ ของเนาะ ชมพู่ในสวนนั้นนะ เฮาก็อยากกิ๋นข้าวกิ๋น กิ๋นมันเป๋นที่ไม่ใช่
ส้มเหีย ชมพู่
ของธรรมชาติมันก็มีส้ม ส้มอมหวานเนาะ ห้ามจะได้พ่นยาเนาะ
แก่นบนมันแดงปึ้งลึงไว้นะ ไหหม้อนะ
ถ้าอยากกิ๋นหยังก็
อันไหนแม่
กิ๋นได้
บนน่ะ แดงปึ้งลึงนั่นน่ะ
เออ นั่นเหรอ
เออ ให้อยู่หวานหม้อขนาดน่ะ
หวานนะคะ เออ มันต้อง
ก็ไม่เศร้าแล้วกี้หรอ
บ่แล้วก็นะ เอาก็กิ๋นหมดละ ก็ผักเสี้ยว เหลือผักเสี้ยวของนั้นนะ เดี๋ยว
ผักเสี้ยวก็งาม อ่ะ ให้กิ๋นหยังก็ปกก้านแหละ
จังมาสูตร
อีกกันเนาะ